สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้านะคะ คุณผู้ชมแล้วก็ FC ทุกท่านเลยที่อยู่ในช่องหนูเล็กรถมือสองนะคะ เจอกันที่เดิมค่ะบริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีเขตกรุงเทพมหานคร วันนี้มีตัวรถนะคะน่าใช้อีกหนึ่งคันมาแนะนำนะคะให้ลูกค้าชมกัน เป็นรุ่นที่เรียกได้ว่าขายดีแทบจะเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะของบริษัทเพชรยนต์นะเป็นรุ่นไหนไปไม่ได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ Toyota Altis 1.6G ปี 2017 คันนี้ค่ะมาพร้อมราคาขายนะคะ 499,000 บาท เลขไมล์คันนี้บอกเลยน้อยมากๆ และที่สำคัญไมล์เดิมแท้โรงงานนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 35,000 เท่านั้นเอง ลูกค้าท่านใดสนใจอยากจะเป็นเจ้าของคันนี้นะคะ ยังว่างอยู่นะคะ ยังไม่ติดจอง ติดต่อหาหนูเล็กได้เลยค่ะ เบอร์ 093 389 2888 เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยโดยตรง หรือลูกค้าจะโทรเข้ามาสอบถามเรื่องรายละเอียดตัวรถนะคะ สอบถามกันเข้ามาเลย บอกเลยจัดไฟแนนซ์ได้ทุกอาชีพนะ ขอให้อาชีพลูกค้ามีแหล่งที่มาตรวจสอบรายได้ได้ชัดเจนเท่านั้นพอ มีบริการไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นให้ถึงที่นะคะ ไม่พอมีรถสไลด์วิ่งส่งรถให้ถึงหน้าบ้านอีกด้วยอ่ะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดตัวรถคันนี้กันก่อนเลย บอกเลยนะคันนี้หลายๆ คนอยากได้เป็นเจ้าของ เพราะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสมรรถนะนะความอึดความถึกความทนของเขา maintenance บอกเลยว่าประหยัดแน่นอนนะคะ ที่สำคัญประหยัดน้ำมันอีกด้วยในส่วนของตัวเครื่อง 1.6G อ่ะให้ลูกค้าชมรายละเอียดตัวรถกันก่อนนะสำหรับคันนี้ปี 2017 Minor Change มาเรียบร้อยแล้ว ดวงไฟด้านหน้านะคะ ได้เป็นไฟ multi-reflector ไฟเลี้ยวนะคะไฟหน้าไฟ daytime นะคะ อยู่ในชุดโคมเดียวกัน ชุดโคมเดิมแท้จากโรงงาน ลักษณะตัวโคมไฟนะใสๆแบบนี้ไม่มีรอยแตกร้าวนะคะ ไม่มีรอยแตกร้าว กระจังด้านหน้านะคะ เป็นโครเมียม 2 เส้นนะคะโครเมียม 2 เส้นลากผ่านตั้งแต่ซ้ายสุดจนถึงขวาสุดของดวงไฟกันเลยทีเดียว ถ้าเป็นตัวโฉมเก่าดวงไฟนะคะ ตัวโครเมียมจะอยู่แค่ประมาณนี้นะจะอยู่แค่ประมาณนี้ ด้านล่างค่ะ ติดตั้งไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยพร้อมนะ พร้อมแถมสเกิร์ตให้เลยรอบคัน คันนี้ลูกค้าคุ้มแน่นอน สเกิร์ตมีให้เท่หล่อเท่เลยนะ คันนี้ดูหล่อเท่เลยอ่ะในส่วนของตัวล้อค่ะ ล้อแม็กเดิมนะแม็กเดิมจากโรงงานสี two-tone แบบนี้ ตัวยางนะคะ ตัวยาง ลูกค้าจะได้เป็นสัปดาห์ยางในส่วนของตัวรหัสยางนะจะเป็นรหัสนี่ ตรงไหนเอ่ย R205/55 R16 เป็นแม็กขอบ 16 นั่นเอง แล้วก็ตัวปียางสัปดาห์ยางจะเป็นสัปดาห์ที่ 12 ปี 2022 คันนี้บอกเลยว่าลูกค้าได้อะไรดีๆ ไปหลายอย่างเลยนะ ยางก็ยางใหม่นะ สเกิร์ตก็ติดให้รอบคันที่สำคัญไมล์น้อยมากๆอีกด้วยนะคะ ไมล์น้อยมากๆอีกด้วย อันนี้คือช่วงล่างไม่ใช่รถจมน้ำนะคะ ลูกค้าขาไม่ใช่รถจมน้ำ ถัดขึ้นมาค่ะนะคะก็ในส่วนของตัวกระจกมองข้างสีขาวสีเดียวกันกับตัวรถมาพร้อมไฟเลี้ยวติดมาข้างกระจกให้แบบนี้ คันนี้ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยนะคะความเข้มของฟิล์มน่าจะสักประมาณ 60 ได้นะคะน่าจะสักประมาณ 60 กระจก part เดิมนะคะ part เดิมจากโรงงานจากโตโยต้าทั้ง 4 บานรวมถึงบานหน้า มือเปิดนะคะคันนี้สีขาวพร้อมกับตกแต่งด้วยวัสดุโครเมียมและสัญญาณ keyless ตัวกุญแจจะเป็นกุญแจ keyless ลูกค้าเอากุญแจมาใกล้ๆนะคะ แค่นี้แหละปลดล็อกได้เลย ด้านหลังค่ะ ติดตั้งสปอยเลอร์มาให้เรียบร้อยนะคะพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 มีให้ครบถ้วนนะคะ มีให้ครบถ้วน เซ็นเซอร์ก็ติดมาให้แล้วนะ บอกเลยว่าครบ บอกเลยว่าครบจริงๆ ไม่แพ้ตัว Export เลยคันนี้นะคะ ด้านล่างค่ะไฟเบรกทับทิมนะ พร้อมสเกิร์ตด้านหลังนะกันชนสีดำตัดขอบนะคะ แล้วก็ในส่วนของมือเปิดนะคะ เป็นโครเมียมนะคะโครเมียมดวงไฟท้าย LED ดวงไฟท้าย LED เต็มลำ แล้วก็ไม่มีรอยแตกร้าวนะคะไม่มีรอยแตกร้าวเลย ถัดขึ้นมานะคะ ด้านใน สำหรับภายในคันนี้นะคะ จะได้เป็นสี two-tone ดำตัดเบจแผงประตูสีดำค่ะนะคะ แล้วก็มีตัดสีเบจตรงนี้พร้อมกับตัวขอบที่เป็นสีเงิน มือเปิดภายในเป็นโครเมียมทั้งอันนะคะ ปุ่ม central lock ด้านนี้ที่ใส่แก้วน้ำมีให้นะทำงานปกติเลยนะ แล้วก็ ไม่มีรอยขูดรอยถลอกนะคะ รายละเอียดพวกบานพับบานประตูต่างๆนะ ก็ตามที่ลูกค้าเห็นเลยรถสภาพดีนะ สุดๆไปเลยเพราะรถใช้น้อยจริงๆลูกค้า ไมล์35,000นี่คือรถใช้น้อยจริงๆอาจจะวิ่งกันอยู่แค่ในบริเวณบ้าน <laughs> ในบริเวณตลาดนี่แหละ อ่ะตัวเบาะค่ะได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ เบาะปรับเลื่อนเอง อันนี้กระจกพับไฟฟ้าด้านนี้เลย แล้วก็คันนี้ได้เป็นปุ่ม Engine Start เหยียบเบรกกดปุ่มนะระบบทำงาน ภายในค่ะได้เป็นตัวระบบ พวงมาลัย multifunction แบบ 3 ก้านพร้อมแอร์แบ็กคู่หน้า คันนี้ลูกค้าขาลูกค้าได้แอร์แบ็กไป 5 อ่ะ ไม่ใช่สิ 7 ลูกเลยนะ คันนี้ได้แอร์แบ็กไป 7 ถุง 7 ลูกกันเลยทีเดียว นี่บริเวณคอนโซลสีดำตัดสีเบจมาพร้อมกับตัวเครื่องเสียงที่เป็นเครื่องเสียงคลาสสิกของตัว 1.6 ตัว G ของเขานะคะใส่แผ่น เชื่อมต่อ U AUX USB เชื่อมต่อได้นะคะลูกค้าฟังเพลงในมือถืออะไรอย่างนี้ เชื่อมต่อได้เลย แอร์เป็นอนาล็อกค่ะ ปรับได้ 4 ระดับนะพร้อมกับที่ชาร์จ 120 โวลต์ เกียร์ค่ะนะคะ เป็นเกียร์ออโต้ขั้นบันไดแบบ 7 สปีดด้วยกัน ฐานเกียร์สีดำเงา ขอบเกียร์สีเงินนะคะ เกียร์เป็นลักษณะแบบก้าน
สวยงามตามท้องเรื่องมากๆเลยนะคันนี้นะดูลักษณะหลังคาเพดานนะไม่มีรอยเจิมยันเมจิกปากกาไม่มี เกลี้ยงเกลาสะอาดน่าใช้สุดๆอ่ะ ด้านหลังเบาะนั่งสีเบจนะคะตัวเบาะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์บอกเลยสมบูรณ์พร้อมใช้งานมากๆค่ะตัวเบาะฟูฟ่องแบบนี้เลยนะไม่มียุบไม่มีย้วยนะคะไม่มีแตกไม่มีขาด อ่ะตรงนี้เป็นที่สำหรับชาร์จไฟ 2 จุดมีให้ครบพร้อมนะคะมีให้ครบพร้อมมาถึงในส่วนของช่องเก็บสัมภาระกันบ้างนะคะเดี๋ยวให้ดูรายละเอียดโครงสร้างด้านหลังกันก่อนเลยนะด้านหลังนะคะไม่มีรอยชนหนักจากด้านหลังมาอย่างแน่นอนนะคะอันนี้เดิมๆมาเลยนะ ตัวที่ปิดฝากระโปรงท้ายไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวยังใหม่มากๆเลยค่ะคันนี้ลูกค้าโอ้โหอยากให้ลูกค้าเข้ามาดูรถสภาพจริงมากๆเลยนะฝาท้ายเดิมนะคันนี้ฝาท้ายเดิมรายละเอียดมาแบบสวยๆกริบแบบนี้นะหัวน็อตไม่มีรอยหมุนไม่มีรอยไขนะคะช่องเก็บสัมภาระด้านหลังนะถ้าเป็นกระเป๋าเดินทางเทียบได้ประมาณสัก 4-5 ใบกันเลยแหละนะคะอุปกรณ์ค่ะเครื่องมือแม่แรงมีให้ครบถ้วนนะคะยางอะไหล่ล้ออะไหล่มีให้พร้อมเพรียง นะแล้วก็นี่จุดเม็ดองเม็ดอาร์คนะยังลึกๆอยู่ตัวซีลยางมะพร้าวยังแน่นๆอยู่เหมือนเดิมนะคะตัวท้องที่ใส่ตรงเนี้ยที่ใส่ตัวล้อนะคะไม่มีสนิมอย่างที่เรียนแจ้งเลยนะว่ารถของเรานะคะไม่ใช่รถจมน้ำอ่ะให้ลูกค้าดูนะอันนี้เพิ่งติดฟิล์มให้จากร้านเลยนะคะไฟเบรกดวงที่3พร้อมกระจกไล่ฝ้ามีมาให้ครบพร้อมเลยสำหรับคันนี้ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่อง สำหรับคันนี้นะคะตัวเครื่องเนี่ยเป็นเครื่องขนาด 1,600 ซีซีเครื่อง Duo VVTi นะ4สูบเรียงแถวแบบนี้เลยฝาครอบเครื่องนี่คืออยู่ในสภาพที่สมบูรณ์และใหม่มากๆนะคะคันนี้แรงม้าวิ่งได้สูงสุด 121 แรงม้ากันเลยทีเดียวนะแล้วเป็นเครื่อง 1,600 นะคะประหยัดน้ำมันมากๆลูกค้าค่ะขับในต่างจังหวัดหรือขับที่กรุงเทพนะสบายๆนะสบายๆเลยนะเป็นเครื่อง4สูบแบบนี้ตัวเครื่องนะคะเครื่องเดิมๆค่ะนะจุด QC นะคะยังชัดๆอยู่แบบนี้เครื่องไม่มีเปลี่ยนไม่มีถอดนะเลขคัดซีเลขตัวถังเดิมๆทั้งคันแนวตะคงตะเข็บนี่ให้ลูกค้าเห็นกันชัดๆนะคะ คันหน้าค่ะนะคันหน้าตรงๆแบบนี้เลข3ตรงนี้การันตีความเดิมของคันหน้าเขาเลยไม่เคยโดนชนหนักจากด้านหน้าด้านหลังพลิกคว่ำเต็มการน้ำท่วมไม่มีนะคะอันนี้หัวน็อตฝากระโปรง ฝากระโปรงก็เดิมแผ่นกันความร้อนนี่คือใหม่มากๆนะคะสติกเกอร์มก.อยู่ตำแหน่งเดิมไม่ได้ถูกเปลี่ยนตำแหน่งไปไหนนะฝากระโปรงก็เดิมนะคันนี้เดิมมาทั้งคันจิกให้ดูเลยนะคะจิกให้ดูเลยนะลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจอยากได้คันนี้อยากเป็นเจ้าของคันนี้นะคะบอกเลยว่ายังไม่ติดจองติดต่อหาหนูเล็กเลยค่ะย้ำอีกครั้งนะคะเบอร์ 093-389-2888 เบอร์นี้เปิดให้ add ไลน์หรือจะโทรมากันก็ได้นะคะลูกค้า ช้านะคะ ถ้าลูกค้าช้าลังเลตัดสินใจไม่ได้นะคะ ไม่ทันแน่นอน บอกเลยไม่ทันแน่นอน เพราะว่าลูกค้าตามหาอัลติสสีขาวเยอะมากๆนะ คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 กว่าบาท ฟรีดาวน์จัดเต็มไปเลยฟรีดาวน์ 8,000 กว่าบาท ที่สำคัญจัดเกินมีเงินเหลือกลับบ้านได้ด้วยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาเลยนะคะ หนูเล็กมีโอ้โหนี่แถมให้แค่นี้ก็ไม่รู้จะแถมอะไรแล้วนะ แถมสเกิร์ตรอบคันนะ ติดฟิล์มให้เปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายให้นะ มี warranty จากทางร้านให้นะคะ มีประกันช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีกโอ้ครบนะคะ คุ้มเลยอ่ะสำหรับวันนี้ลูกค้าที่อยู่ในคลิปนี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ Subscribe ติดตามกันไว้ด้วย มีรถนะคะ ที่จะมารีวิวให้ลูกค้าชมกันเยอะแยะมากมายเลยเนี่ยแพนกล้องไปให้ดูนะคะ เยอะแยะมากมายจริงๆนะคะ สนใจกดกระดิ่งติดตามไว้เลยนะ มีการแจ้งเตือนทุกๆวันสำหรับวันนี้นะคะ หนูเล็กต้องขอตัวลากันไปก่อน เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ